พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้มีโอกาส เข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้เฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ลูกเจอ กับบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งให้ชื่อสมมติคนคนนั้นว่า โยมพี่ปรารถนา โยมพี่ปรารถนา เป็นคนที่มีความ ตั้งใจ อยากจะออกบวชบำเพ็ญมาก แต่ดูเหมือนจะมีอุปสรรค มากมายกีดขวาง ด้วยภาระหน้าที่ ด้วยสิ่งที่ตนต้องรับผิดชอบหลายอย่างในทางโลกนะเจ้าค่ะ ก็เลยทำให้ออกบวชไม่ได้เลย จนทำให้ โยมพี่ปรารถนานั้น เกิดความทุกข์ เมื่อเห็นใครเขาออกบวช ก็รู้สึกว่าทำไมตนไม่ได้บวช เมื่อเห็น คนอื่นเขา ได้ทำตามความฝันแล้ว ตนก็ต้องเป็นทุกข์อยู่ในใจลึกๆอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ ลูกจึงอยากจะทูลถามว่า มันเกิดมาจากกรรมวิบากหรือเกิดเพราะว่าเราไม่ตั้งใจจริง เกิดขึ้นเพราะอะไรหรือเจ้าคะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาชี้ทางด้วยเถิดเจ้าค่ะ พระยาธรรมเอ๋ย จงฟังไว้ ให้ดี ตรึกตรองให้เข้าใจ แล้วนำไป อธิบาย ให้โยมปรารถนา เข้าใจดังนี้เถิด ลูกเอ๋ย การที่เราจะทำอะไรสักสิ่ง ต้องมีจุดเริ่มต้นมาจาก ความตั้งใจเล็กน้อย เมื่อตั้งใจแล้ว ก็ต้องหมั่นสั่งสมความดี ที่ตั้งใจนั้น เช่นถ้าหากว่าเรา มีความปรารถนาที่จะออกบวช การออกบวชต้องรักษาศีลแปด ตนก็ต้องหมั่น รักษาศีลแปดบ้าง ในบางช่วงบางวัน ช่วงที่เป็นการดำรงชีวิตปกติอยู่นั้น ลูกก็ควรจะรักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ โยมปรารถนาเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเรา ตั้งใจดีแล้วอย่างที่เราใฝ่ฝัน อย่างแท้จริง เราก็ต้องพิสูจน์ความตั้งใจดีของเรา ด้วยการ เริ่มตั้งแต่เรื่องเล็ก สั่งสม ไปเป็นเรื่องใหญ่ ทำตั้งแต่รักษาศีลห้า สั่งสมขึ้นไปมันบำเพ็ญรักษาศีลแปด รวมถึง ควรหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ทำความดีให้มาก อานิสงส์ผลบุญ จากการที่เรา ทำเล็กทำน้อย แรงใจที่เราตั้งแรง ปรารถนานั้น ย่อมจะนำพาให้เรา ได้พบ กับสิ่ง ที่เรา ปรารถนาเอาไว้ ในที่สุด ลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเราจะไปในที่ไหนสักที่หนึ่ง มัวแต่นั่งคิดนอนคิด มัวแต่มีเหตุผลนั้นเหตุผลนี้มากมายมาตัดรอน ก็เลยไม่ก้าวเดินเสียที ไม่ไปเสียที เมื่อไหร่จะไปถึงเรา
ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจแล้ว ไม่ว่าจะมีอะไรกีดขวาง เราก็ต้องเริ่มพยายาม ทำความดี เท่าที่ความสามารถของเรา ณ ปัจจุบันนั้น พอจะทำได้ ความตั้งใจ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง หากตั้งใจจริงแล้ว ต้องพิสูจน์ตน ด้วยการหมั่นสั่งสมทำความดี โดยไม่มีข้ออ้าง ใดๆทั้งสิ้น ลูกเอ๋ย รวมถึง เมื่อเรานี้ ตั้งใจจะออกบวช แต่ไม่ได้ออกบวชนั้น เกิดจากกรรมเก่า ที่เราเคยกีดขวางการออกบวชของผู้อื่นมา มีกรรมตรงนี้ส่งผล สะท้อนกลับมา ทำให้เราไปไม่ได้ เช่นในอดีตในภพในชาติที่ผ่านมา เราเคยมีสามี ที่ปรารถนาออกบวช แต่เราทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ไป เราอาจมีลูก มีคนที่ใกล้ชิด มีเพื่อนฝูง มีใครก็ตาม ที่ปรารถนาจะออกบวช แต่เรากลับไม่เห็นดีเห็นงามด้วย ก็เลยพยายาม ที่จะฉุดดึง เขาเหล่านั้นเอาไว้ ทุกวิถีทาง บัดนี้ พอเมื่อถึงการที่เรา ปรารถนาออกบวชบ้าง ก็เลยมีแต่ ปัญหาภาระหน้าที่ มีแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาฉุดดึง ทำให้เรา ไปไม่ได้ จงหมั่นขอขมากรรม หากตนเคย ขวางทาง ทำให้เป็นอุปสรรค ให้กับการออกบวชของใครคนใดคนหนึ่ง จงหมั่น ขอขมากรรม แล้วสร้างความดี ต่อไป สักวันหนึ่ง หนทางที่ลูกนั้น ได้มุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะมาถึง ลูกเอ๋ย และในอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราออกบวชแล้วหรือไม่นั้น มันเป็นเรื่องของอนาคต มันเป็นเรื่องที่เราแค่ตั้งใจ ปรารถนาเอาไว้เช่นนั้น แต่เรา ไม่ควรไปอยู่กับอนาคต ควรตั้งสติระลึกรู้อยู่ กับปัจจุบันต่างหากเล่า เราควรรู้ว่าตอนนี้ เราต้องทำอะไรบ้าง ที่ดีที่สุดต่างหากเล่า ไม่ใช่นึกแต่ว่า อีกหน่อยถ้าได้บวชคงเป็นอย่างนั้นบ้าง คงเป็นอย่างนี้บ้าง คิดไป ฝันไป ตนก็เลยอยู่แต่กับความฝัน และเพ่งโทษ แต่อุปสรรคที่เข้ามากีดขวางตน ว่าทำให้ไปไม่ได้ ลูกเอ๋ย หากเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่างแท้จริง เราจงทำปัจจุบันนี้ ให้ดี จงตั้งใจทำความดีไปเรื่อยๆ อย่าเอาจิตไปจ่อกับอนาคต สิ่งที่เราปรารถนา ทำดีในปัจจุบันก็พอ รวมถึงมัน ขอขมากรรม กับกรรมเก่า ที่เคยทำไว้ และกรรมในปัจจุบันด้วย ลูกเอ๋ย การที่เราเกิดมาในครั้งหนึ่ง เราอาจได้เคยกระทำผิดพลาด หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเสียคำพูด การที่ทำในสิ่งที่ไม่มีสัจวาจา การโลภ การที่เราไม่รู้จักพอประมาณ ในสิ่งที่มี ดิ้นรนขวนขวายมากเกินไป หยิบเอาเงินในอนาคต มาใช้ในปัจจุบัน เอาของคนอื่น มาใช้มาจ่าย โดยที่เรานั้น ไม่ได้นึกถึง ความถูกต้อง ที่เป็นหลัก กรรมปัจจุบันของเรา ก็เลยส่งผล มาตีรอบ ตีกรอบ ทำให้ต้องเป็นอยู่อย่างนั้น ลูกเอ๋ย ภาระหน้าที่ใดๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่มาจาก การกระทำการตัดสินใจของเราเอง ลูกเอ๋ย กรรมทุกอย่าง ทั้งดีและไม่ดี ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเรานั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเรา ทำเอาไว้เอง ปรารถนาเอ๋ย หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะออกบวชอย่างแท้จริง จงหมั่น นั่งภาวนา ระลึกนึกถึง ความบกพร่องของตนเถิด นึกถึงเพื่ออะไร เพื่อจะได้ไม่โทษอุปสรรค ไม่โทษภาระหน้าที่ ไม่โทษปัญหาต่างๆว่ามาขวางทางตน เมื่อตนมองดูให้ดีๆมีความผิดของตน ที่ซ่อนอยู่ในนั้นมากมาย คนเรา ถ้าเรามีจิตใจ เข้าถึงความเห็น เห็นผิดในตน เห็นความบกพร่องของตน และยอมรับความเป็นจริงนั้น จะทำให้เรา ไม่โทษสิ่งอื่นๆเมื่อเราไม่โทษสิ่งอื่นๆเราก็จะไม่เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทับถมตัวของเรา ทำให้เราเป็นทุกข์ รวมถึงยังทำให้เรา เข้าใจเหตุที่มา ของชีวิตอีกด้วย เราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและไม่เป็นทุกข์เพราะเรารู้แล้วว่า เรานั้นได้ทำผิดไป ปรารถนาเอ่ย หากว่าดูดีๆแล้ว เราจะเจอความผิด ความพลาดของเรา ที่ซ่อนอยู่ในทุกปัญหาเลยละ ขอเพียงแค่ให้ตั้งใจดูให้ดี หากเมื่อไหร่ ที่ลูกสามารถมองเห็น ความบกพร่องของตน เมื่อนั้นแหละลูก จิตของลูกก็จะคลายจากความทุกข์ ทุกข์ที่ไม่ได้ออกบวช ทุกข์เพราะอุปสรรคปัญหาต่างๆ เมื่อนั้นแหละลูก จิตของลูกก็จะเป็นอิสระ จากความทุกข์เหล่านั้นแล้ว ปัญหา ต่างๆก็จะคลี่คลายลง จิตของลูกก็จะเข้าสู่ การเป็นอิสระ แต่ตราบใดก็ตาม ที่ยังคงเอาปัญหา ไว้ภายนอกหมายถึง โทษว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มาจากคนนั้นบ้าง คนนู้นบ้าง สาเหตุนี้สาเหตุนั้น ลูกเอ๋ย เมื่อยังเป็นเช่นนั้นอยู่ เรายังไม่รู้ความจริง ยังไม่ยอมรับความจริง ก็เลยยังคงต้องจมอยู่กับความทุกข์ เช่นนั้น ปรารถนาเอ๋ย การออกบวชได้ ต้องมีจิตใจ ที่ตั้งใจจะทำความดี อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ โดยไม่แวะ ไปเพ่งโทษใคร ไม่แวะทำกรรมชั่วใด ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ ต้องทำความดีอย่างเข้มแข็งลูกเอ๋ย จึงสามารถชนะ อุปสรรคทั้งหลายได้ ฉะนั้น ต่อจากนี้ไป จงประพฤติตนให้ดี ปฏิบัติตนให้ดี และให้ดีอยู่ในทุกฐานะที่ลูกเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะ ของการถือศีลห้าหรือศีลแปดก็ตาม จงทำความดีให้เต็มที่ และลึกรู้อยู่เสมอว่า เราคงมีกรรม ที่เคยกีดขวางการออกบวชของผู้อื่น เราได้สร้างกรรมสร้างปัญหายุ่งเหยิงเอาไว้ จึงแก้ไขยังไม่จบ แต่ก็ช่างมันไปก่อน ปัญหาก็ส่วนของปัญหา เรานี้ ทำตัวทำตนให้ดีในส่วนของการสั่งสมความดี แล้ววันหนึ่ง ปัญหาก็จะแก้ไขหมด ความดีที่สั่งสมก็จะเต็ม วันนั้นแหละลูก ก็จะได้ออกบำเพ็ญเต็มที่ตามที่ใจของลูกนั้นปรารถนาเอาไว้ ลูกเอ๋ย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา ไม่ใช่อยู่ที่การออกบวช ถึงแม้ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ออกบวช เราก็จงทำใจของเราให้เหมือนนักบวชให้ได้อยู่ในทุกที่ ฝึกใจของเรา ให้ปล่อยให้วางให้ว่าง ค่อยๆฝึกฝนไป ถึงแม้ว่าเราจะออกบวชแล้ว ก็เป็นแต่เพียงร่างกาย สิ่งสมมุติภายนอกลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าเราออกบวชไป แต่ยังปล่อยยังวางไม่ได้เลย ก็จะเกิดประโยชน์อะไรเล่า ฉะนั้น อย่าเอาสิ่งภายนอกมาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา เพราะนั่นคือความคิดฟุ้งซ่าน คือสิ่งที่พยายามดันตนเองออกจากปัจจุบัน อยู่กับความฝัน ไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมทำให้มันดีอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบัน ลูกเอ๋ย ทำปัจจุบันให้รู้จักปล่อยวางและลูก ดีแล้ว ฆราวาสบางคน ยังเข้าใจในหลักธรรมและปล่อยวางได้มากกว่านักบวชบางองค์อีก ฉะนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่ใจเป็นสิ่งสำคัญ จงหมั่นฝึกฝนการปล่อย การละการวาง จากลักโลภโกรธหลงต่างๆ วางจากปัญหาอุปสรรคต่างๆ ฝึกไปเรื่อยๆเถิด แล้ววันหนึ่งก็จะสมปรารถนา
กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำธรรมนี้ไปแสดงเผยแผ่ให้โยมปรารถนา รวมถึงผู้ที่มีความคิดเช่นนี้ ที่ชอบคิดว่าอยากออกบวชแต่ไม่ได้ออกบวช เอาความอยากเป็นที่ตั้ง แต่ตนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงที่แท้จริง ก็เลยเป็นทุกข์ ให้เขาเหล่านั้นได้ฟังเจ้าค่ะ สาธุ